หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีเรื่องราวมากมาย ที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัว และสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เรามีความใส่ใจคนอื่น เหมือนกับที่ใส่ใจตัวเอง เราได้ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เราได้ค้นพบศักยภาพบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตัวเอง เราได้เห็นว่าการทำเพื่อคนอื่นมีคุณค่าและยิ่งใหญ่เพียงไหน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราเชื่อว่า ต่อให้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกสักกี่ครั้งเราทุกคนจะผ่านมันไปได้และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น ชีวิตวิถีใหม่ของเรา
กอรมนเมืองจันทร์จัดโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนต้นแบบแหล่งเรียนรู้เกษตรพอเพียง เมืองจันทร์เตรียมดำเนินกิจกรรมพัฒนาเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ของจังหวัด ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า รวมไปถึงนะคะ การที่จังหวัดจันทบุรีนั้นจะมีการพัฒนาจังหวัดนะคะ ให้เป็น Sport City ค่ะก่อนอื่นเลยเราไปดูตัวเลขนะคะ ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจากการที่ทั้งคนจันทร์แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ช่วยกันตั้งการ์ดเพื่อที่จะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดในรอบสองไปติดตามชมกันค่ะ โดยในวันนี้ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ได้อัปเดตสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เมื่อเวลา สิบ นาฬิกา ว่ามีผู้ถูกส่งตรวจหาเชื้อตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ร้อย ขออภัยค่ะ สาม ร้อยสี่สิบเก้า ราย ผลตรวจไม่พบเชื้อ สามร้อยสี่สิบหก ราย ขณะที่การค้นหาในเชิงรุกนะคะ ทั้งโรงพยาบาลและกลุ่มเสี่ยง วันนี้ตัวเลขเป็นที่น่าพอใจนะคะ กลับมาเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่ง ส่งผลให้ยอดสะสมยังคงเดิมอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย ซึ่งทั้งหมดก็ไม่มีการพบเชื้อนะคะ ถึงแม้ว่าจังหวัดจันทบุรีค่ะ จะไม่มีผู้ติดเชื้อในพื้นที่มานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงวางใจไม่ได้นะคะ ยังคงต้องเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนนะคะ ร่วมกันใช้ชีวิตแบบ New Normal คือออกนอกบ้านอย่าลืมนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้า เว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือค่ะ เน้นย้ำไปยังสถานที่ชุมชนตลาดสดตลาดนัดและแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่กระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ ก็ต้องระวังกันให้มากด้วย ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี แอท ไทยมอฟ Twitter ไทยรู้สู้โควิด Facebook ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และ Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ไปดูกันต่อเรื่องของการทำเกษตร แต่ว่าอยู่อย่างพอเพียงกันบ้างนะคะ ซึ่งทางด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีค่ะ จัดโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนต้นแบบนะคะ แหล่งเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสี่ บ้านซิ่ว ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยมีพลเรือตรีวันชัยจุลมน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานมอบโครงการให้กับโรงเรียนและชุมชน เพื่อให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและความสามัคคี น้อมนำแนวทางพระราชดำริเกษตรพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ลดค่าใช้จ่ายครัวเรือน ปลูกฝังเด็กเยาวชนและประชาชนให้มีความรู้ก่อนนำไปปรับใช้ รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนในการศึกษาค้นคว้าปฏิบัติจริง วางแผนการจัดทำบัญชี สามารถนำไปเผยแพร่ให้กับครอบครัวชุมชน แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในด้านของต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักการทำงาน รู้หน้าที่ มีความมุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้โดยนางมนัสนันเกิดเอี่ยมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสี่ นำผู้ร่วมงานเยี่ยมชมผลงานนะคะ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี ได้พัฒนาฐานเพื่อการเรียนรู้รวมทั้งสิ้น ห้า ฐานด้วยกัน ซึ่งก็ประกอบไปด้วย ฐานผักปลอดสารพิษ พืชประจำถิ่นและเมลอนนะคะ ฐานกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ ฐานกิจกรรมเลี้ยงปลา ฐานกิจกรรมเพาะเห็ด และฐานสุดท้ายก็คือฐานกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ซึ่งผลผลิตจากโครงการนะคะนอกเหนือจากนำมาปรุงอาหารกลางวันให้กับน้องๆแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะนำไปจำหน่ายในชุมชนถือว่าเป็นรายได้เข้าสหกรณ์ของนักเรียนด้วย เนี่ยแหละค่ะ เป็นการต่อยอดนะคะ ใช้พื้นที่ในโรงเรียนและที่สำคัญเป็นการสร้างองค์ความรู้นะคะ ในการใช้ชีวิตจริงให้กับน้องๆนะคะ ได้นำไปปรับใช้ที่บ้านนะคะ ถือว่าเป็นการมีแหล่งอาหารและก็ยังเป็นการสร้างรายได้ได้อีกด้วยค่ะไปดูในส่วนของการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุกันบ้างนะคะ เทศบาลเมืองจันทบุรีได้จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการรำวงและกีฬาพื้นบ้านนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ นางสุกันดาสุทธิพัฒนากุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์นางตุลาอุณพงษ์ถาวรรองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมและผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนะคะร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านรำวงและกีฬาพื้นบ้านเพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุณศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยเทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงการดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะคะเป็นกิจกรรมรำวงและกีฬาพื้นบ้านด้วยการโยนลูกบอลลงตะกร้าและพระสังตีคลีนะคะเพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุให้ได้มีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นช่วยลดอาการซึมเศร้าสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มโดยครั้งนี้ค่ะมีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีเข้าร่วมโครงการจำนวนมากทีเดียว พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
You're so tasty. Give me some, give me some. Come and save me. Give me some, give me some. Drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Make me lazy. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. You're so tasty. Give me some, give me some. Come and baste me. Give me some, give me some.
I cook you gravy. Gravy, gravy, gravy. Like Marcia Brady. Give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. Tasty! Except to say I love you. Ain't nothing I can do.
Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm. Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm.
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้จัดประชุมเตรียมที่จะจัดกิจกรรมนะคะ โครงการพัฒนาเมืองกีฬาหรือว่าที่เรียกกันว่า Sport City ของจังหวัดจันทบุรี ที่ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี นายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมประชุมเตรียมการดำเนินกิจกรรมโครงการพัฒนาเมืองกีฬา สปอร์ตซิตี้ของจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพคลองภักดีรำไพ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรี ในด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬา การกีฬาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นศูนย์กลางด้านของการกีฬาของภูมิภาค เพื่อให้เด็กๆ เยาวชน ประชาชน และผู้สูงอายุในจังหวัดนะคะ ได้มีโอกาสในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา และเพื่อให้การร่วมเล่นกีฬาและการเข้าร่วมชมการแข่งขันกีฬาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของชาวจังหวัดจันทบุรี และเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในท้องถิ่น อีกทั้งยังเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนั้นได้มีความสามารถด้านกีฬา และได้มีประสบการณ์ในการแข่งขันกีฬาด้วยโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้นำเสนอข้อมูลแนวทาง และมาตรการในการจัดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพคลองภักดีรำไพภายใต้การเผยแพร่โควิด สิบเก้า นะคะ ภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการประชุมราชการคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรี กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งที่ สิบแปด เพื่อให้คณะกรรมการได้พิจารณา โดยที่ประชุมนั้นก็ได้มีมติเห็นชอบนะคะ อนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพคลองภักดีรำไพโดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในรอบสอง เป็นอันว่าเป็นการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพคลองภักดีรำไพนะคะ หลังจากนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมที่จะจัดงานนะคะ ถือว่าเป็นการดำเนินงานภายใต้ New Normal นะคะ ทุกคนจะต้องเดินตามมาตรการที่วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดค่ะ ส่วนช่วงนี้ปริมาณฝนนะคะ เริ่มน้อยลงแล้วนะคะ ติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน โดยในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายน ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนี้นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ขณะที่ภาคตะวันออกค่ะ มีเมฆมากนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร วันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชม พรุ่งนี้เวลาเดียวกันกลับมาพบกันได้ใหม่ สวัสดีค่ะ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่กุยยิน สมใจนึก ได้เสียชีวิตลงแล้ว ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ วัดป่าคลองกุ้ง ศาลาอบรม อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี วันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดมาติกาบังสุกุล วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำพิธีกงเต็ก วันอังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ประกอบพิธี คำนับศพ เวลา สิบสองนาฬิกา เคลื่อนศพออกจากวัดไปบรรจุอย่างสุสานแสลง จังหวัดจันทบุรี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน บุตร ธิดา หลาน เจ้าภาพ
การป้องกันโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด สิบเก้า ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุด หรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว และให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆ ส่วนด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า ควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาด และอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่ รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้ง เช่น ที่จับบน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถ กลอนประตูต่างๆ ก๊อกน้ำ ราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งดจับตา จมูก ปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือ รับประทานอาหารสุกสะอาด ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายาก ปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้น รู้ทันโควิด สิบเก้า กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ